สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เรามาเล่นเกมกันเถอะ ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างเลย อย่างหนึ่งพี่ผมเขาก็เล่นโทรศัพท์อยู่ด้วยจะให้ผมไปขโมยโทรศัพท์พี่คือผมกลัวถูกด่าแล้วกลัวถูกพี่เขาตีด้วยครับก็เลยไม่เอาดีกว่านะเฮ้ย อ่ะเฮ้ยผมเกือบตายอุ้ยแต่ผมยังรอดอยู่ไปกันต่อ ไปวู้ สู้สู้สู้ วันนี้พี่ผมไม่ไปทำงานแล้วพี่เขานอนด้วยเหมือนพี่เขาเหมือนกับไม่สบายเลยแต่ไม่เป็นไรเรามีโอกาสเล่นเกม ผมก็ไม่ได้ไปเรียนด้วยดีใจเย่ไม่ต้องเรียน ไปไปสู้ ผมต้องเก็บเงินให้ได้ผมไม่เล่นเกมนี่นานมากผมต้องสู้ๆแล้วก็เอาให้เก่งเอาให้โหดเลย ว่าผมยังอยู่แบบเดิมอยู่เลยแบบที่2-3 ปีที่แล้วแล้วอ่ะผมพูดไม่โหดเกิน2-3 ปีที่แล้วอะไรผมเพิ่งโหลดเกมมาเมื่อไม่นานเองจริงไหมผมก็จำได้แหละไม่ถึงปีด้วยซ้ำเลย ผมกำลังดูหนังอยู่แต่สวมหูฟังครับ ยังได้แล้ว อันนั้นมันบันอ่ะผมไม่รู้ว่าผมได้เงินเท่าไหร่ ป้ายมันบันอ่ะ หมวกกันน็อก ไม่ใช่หมวกกันน็อกหรอกแต่แค่อยากได้เฉย ก็เป็นปลาเหรอถามจริงแล้วทำไมต้องสวมมันนี้ด้วยฮะ ที่มันมีประโยชน์อะไรนะอ๋อมันมีประโยชน์นี่เลยนะโอ้คิดว่าไม่มีทางไปเดี๋ยวก็จะร้องไห้แล้ว แต่เราไปกันเถอะ ขำอย่างนึงที่เราบอกว่าไปกันเถอะเสียงนั้นมันก็บอกว่าไปกันเถอะเหมือนกันนะมันพูดตามเราแบบนิสัยเสียมากเลยนั้น ไปไปไปเอามาดิมา วิ่อย่ามัวลิ้นเดี๋ยวเราตายอุ้ยอุ้ย นี่ไง อยากไปครับผม นี่เราต้องเอามันลงมาให้ได้เพราะว่าเราไม่ชอบคนที่สูงกว่าใช่เพราะเราเตี้ยนิสัยหยาบคายทำไมนายไม่ก้มลงล่ะฮะคุยกับเราเราเตี้ยเกิน นายไม่ก้มได้เดี๋ยวเราจะให้นายก้มเอง ไม่เราจะไม่ให้นายก้มแต่เราจะให้นายคุกเข่า ก็อยู่ข้างนายหิน โอ้ นี่ไงเห็นไหมผมก็เล่นโหดอยู่ผมไม่เล่นเอ้ยเอ้ยเอ้ย ผมใกล้แล้วใกล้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 แล้วใกล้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 แล้วใกล้แล้ว ไม่ไล่กันเลยวะตาผมเริ่มลายแล้วเนี่ย มีถังเพชรเองโอ้ ได้500ผมเชื่อนั้น1,000ก็หมดแล้วว่ะ โอ้ ผมโจมตีมันแทบตายครับผมได้แค่500มันช้าเลย ไวก็ไม่พอใจอ่ะไม่ไวก็ด่ามันช้าก็มึงช้าอะไรเหี้ยด่ามันอีก นิสัยไม่ดีเลยผมนิสัยไม่ดีมากๆเลย สู้ๆ เราน่าจะต้องการประมาณ 6,000 นะ 6,000 5,000 นี่แหละ โอ้โอ้ สู้ ไปแล้ว สู้ๆครับ ฟังอยู่เม้มปากอยู่ครับ ไม่ได้เม้มปากนะแกไม่พูดแค่นี้ไม่รู้พูดอะไรดีอ่ะอ่ะ กลับ เดี๋ยวผมมีอันนั้นช่วย ตายแต่ผมเริ่มใหม่ได้เห็นไหมผมโหด เป็นแบบ เนี่ยเราได้แล้ว 3,000 เยนอุ้ยทำไมมันน้อยมาก ผมต้องการมากกว่านั้น เห็นไหม 5,000 6,000 ตรงกับ 7,000 เลยนะนั่นน่ะ ก็หยิบจะกะ อ๋อนี่เหรอได้25 เยนไม่เป็นไรสู้ได้อยู่ แต่อันนี้อะไรคือก้มเลย ชู นี่มันนะฮะ มันมีอะไรก้มเลยจะก้มยังไง เกือบตลอดระวังตายจริงนะมึง ใครทำให้ผมตาย กูนิสัยไม่ดี ไม่เป็นไรผมเล่นใหม่ได้ผมต้องการเงินมากกว่านี้ต้องการเท่าไหร่เอ่ยนะ 10,000อะ10,000เดี๋ยวผมเลิก แต่รวมกันทั้งหมดนะไม่ใช่10,000ในตานี้ไม่ตอนนั้นผมตาย ไม่เอาไม่อยาก เดี๋ยวดูหนัง การ์ตูน เพื่อนเขาชอบว่าผมว่า ชอบดูหนังซีรีส์ อีซีรีส์ใหญ่ประมาณนั้นน่ะทำไมเขาถึงพูดกับผมแบบนั้น นิสัยไม่ดีผมชอบแล้วไงเขาชอบอะไรไม่รู้ ผมไม่ได้ผิดนะผมไม่รู้แค่เนนนะ แล้วเขาก็พูดใส่ผมโอ้ชอบลืมดีเนาะใช่ แล้วลืมด้วยว่าคุณชื่ออะไร ผมไม่ได้ล้อเล่นนะถามว่าสนิทกันไหมสนิทนะทุกคนก็คือไปเที่ยวอะไรประมาณนี้ไม่ค่อยไปเท่าไหร่ส่วนมากก็ทำงานที่เดียวกันไม่เรียนที่เดียวกันครับใช่ผมเรียนที่เดียวกันเขาและบ้านก็คืออยู่ใกล้กัน แล้วก็เจอกันตลอดแล้วก็แชทหากันแล้วเขาก็โทรกวนผมตลอดเลยแหละว่าเป็นคนสนิทอยู่เขาเป็นเพื่อนไหมไม่เขาเป็นรุ่นพี่ผมเขาอายุมากกว่าผมก็แก่กว่าแล้ว แต่ว่าผมมาส่วนมากคือผมจำชื่อผิดบางที่ก็อาจจะเอิ้นชื่อเขาเป็นน้องเขาประมาณนี้อ่ะ แต่ที่เห็นคือน้องเขาชื่อว่าดำส่วนเขาชื่อว่าขาวแต่ผมชอบเรียกว่าดำตลอดเลยทันที่ที่เขาอ่ะชื่อขาวไม่รู้ชื่อดำตอนนี้เปรียบเทียบเห็นเฉยที่เขาไม่ได้ชื่อขาวนะ เฮ้ยผ่านแล้วไหมผ่านแล้วใช่ไหมผ่านแล้วแหละ เอาให้อีกสักรอบนึง มีเสียงผ่านอ่ะ ผ่าน ไม่เสียง นั่นมันไปเลยวะ นี่ที่บทพูดด้วย แกมันแบบเงียบมากผมฟังหนังอยู่ไง ใช่ฟังหนังอยู่นะเพราะว่าตาผมอะเล่นเกมอยู่มือผมก็เล่นเกมอยู่หูฟังหนัง ไม่ผิดผมพูดถูก อย่าเรื่องทะเลาะกับผมอะผมพูดถูกนะเอาจริงถึงผมชอบพูดผิดบ่อยก็ตามแต่ครั้งนี้ผมพูดถูก ขอสัก10,000เดี๋ยวผมไปแล้ว ผมยังไม่ได้กินข้าวเลย ผมรู้แล้วจะได้เงินหมื่นได้ยังไงผมรู้แล้วทุกคนทำไมผมซื่อบื้อขนาดนี้เพิ่งนึกออกตอนนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวจะหน่อยผมจะไปตายให้ทุกคนดูมันทำได้ยังไง หมื่นนึงง่ายๆใช่ไม่รู้ว่าจะเก็บได้พอแล้วหรือยังเลย ไม่ได้ลงคลิปเกมมานานมากแล้วไม่มีเวลาเลย มีแค่แบบนอนเล่นโทรศัพท์เอาไปมาคือแบบเวลาผ่านไปแล้วอะแบบคือทำไมเวลาผ่านไปไวขนาดนี้วะไม่เข้าใจเลย เวลาทำงานก็มันค่อนข้างเหนื่อยกับการเรียนมาผมก็เลยเลิกประมาณนั้นนะไม่อยากถ่ายด้วยแล้วผมก็ไม่ได้จับโทรศัพท์ที่ถ่ายบ่อยขนาดนั้น วันนี้ก็เหนื่อยกับตัวเองเนาะ ไม่เรายังอะไรอยู่ ที่ทุกคนได้ยินเสียงไหมที่เสียงพี่ชายผมเองใช่เสียงพี่ชายของผมอะเขาไม่น่ารักเหมือนกับผมหรอกเสียงของผมอะน่ารักกว่าทุกคนชอบกว่าใช่ ไม่ชอบอะ เอา3,000 เป็น 5,000 เหรอ 100 แค่100เดียวเหรอ ผมจะทำให้ทุกคนหมื่นให้ดูว่าจะไม่รู้ว่าจะได้ไหม เห็นไหมอ่ะ 2,000 แล้ว ไปต่อ มันกดค้างไม่ได้หรอ กดอย่างนั้นนะ ได้แล้วก็จะถึงครึ่งหนึ่งของเงินแล้ว เห็นเปล่า คนฉลาด โอ้ ไม่ต้องเล่นให้ถึงหมื่นก็ได้ จิ๊บจิ๊บ ใกล้จะถึงแล้วเนี่ยเห็นไหม 5,000 แล้ว ทุกคน ผมเข้าใจแล้วก็ผมโหดนะ แป๊บเดียวก็ได้หมื่นแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว 8,000 9,000 10,000 เห็นไหม แค่นี้ อุ้ย ง่ายๆ แค่นี้แหละทุกคน ไม่มีอะไรมากหรอก ไปดีกว่าครับ บ๊ายบาย